วัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่จะพามาชมนะคะ อนุสาวรีย์นะคะ พามาสักการะอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลนะคะ ที่ชาวชัยภูมิเรานะคะ ให้ความเคารพนับถือมากที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราข้ามถนนไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้าอนุสาวรีย์แล้วนะคะ ตอนนี้ ดอกไม้ถูกประดับประดาสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะท่านเจ้าพ่อพญาแลของเรานะคะ ยืนเด่นเป็นสง่านะคะ ซึ่งอนุสาวรีย์นะคะของท่านเจ้าพ่อพญาแลนะคะ หรือพญาภักดีชุมพลก็คือเจ้าเมืองคนแรกของ จังหวัดชัยภูมิเลยนะคะ ท่านก็ได้สร้างคุณงามความดีไว้นะคะ ซึ่งลูกหลานชาวชัยภูมิก็ให้ความเคารพนับถือมากๆนะคะ และอนุสาวรีย์แห่งนี้นะคะก็ ถูกสร้างขึ้นมาโดย ความร่วมมือร่วมใจของชาวชัยภูมิทุกคนนะคะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2508 ค่ะ เอาไว้ให้ลูกหลานได้กราบไหว้กันนะคะ ตรงนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งของอนุสาวรีย์นะคะ เมื่อก่อนอนุสาวรีย์แห่งนี้นะคะ บริเวณด้านรอบนอกจะไม่ใช่ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือการถูกปรับปรุงมาแล้วนะคะ เมื่อก่อนจะเป็นต้นสนนะคะ ตรงนี้ บริเวณด้านหลัง นี่บริเวณด้านหลังท่านเจ้าพ่อพญาแลนะคะ หลังอนุสาวรีย์ท่านนะคะ นี่ค่ะ ไปสักการะเจ้าพ่อกัน ด้วยนะคะที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ก็จะมีการฉลองนะคะ ฉลองอนุสาวรีย์นะคะ เจ้าพ่อพญาแลนะคะ ทุกวันที่ 12 ถึง 20 มกราคมของทุกปีนะคะ ถ้าใครได้ผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนมาสักการะท่านเจ้าพ่อนะคะ แล้วก็มาเยี่ยมชม งานเที่ยวงานเจ้าพ่อพญาแลประจำปีของเราได้นะคะ ก็ถ้าใครนะคะได้ผ่านมาผ่านไปที่ชัยภูมินะคะ ก็ แวะมาสักการะท่านเจ้าพ่อพญาแลนะคะ เจ้าเมืองคนแรกของเราได้นะคะ